ใหม่บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก แลคโตสฟรี อร่อย ดื่มง่าย ไม่อืดท้อง
หายหน้าหายตาไปนานกว่า หก ปีสำหรับหนุ่มโก้เบญจภัทรล่าสุดได้ฤกษ์ปล่อยเพลงใหม่แล้วค่ะ ได้ข่าวว่าทำเองทุกสิ่งอย่างด้วยจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมโก้เบญจภัทรจากเบญจโปรเจกต์ครับผม
หกปีที่ผ่านมาหายไปไหนมา
ก็ไปซุ่มวิทยายุทธครับไปฝึกวิชา
ทำอะไรมาทำอะไรบ้าง
ก็วิ่งไรเดอร์ส่งอาหารขายของเล่นดนตรีกลางคืน
เออ
ก็ทำจิปาถะครับ
แล้วไปไงมายังไงถึงแบบโอ้ตัดสินใจทำเพลงอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแบบโอ้มันเคยท้อแท้มาก่อนไหมหกเจ็ดปีที่ผ่านมา
ก็มีบ้างครับแต่มันเป็น feel แบบคล้ายๆน้อยเนื้อต่ำใจนะ คือไม่ได้คาดหวังแต่ก็แอบหวังใช่
เออน้อยใจ เออ
แต่สุดท้ายก็ไม่คิดว่าจะได้ก้าวเข้ามาสู่วงการนี้อีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม
ซิงเกิลที่สามที่ทำเองครับ ก็เป็นซิงเกิลทำกันเองกับน้องชายครับ น้องไนท์พงศพัฒน์เป็นเอ่อเป็นคู่ดูโอทำเพลงด้วยกันก็คือเพลงฝันที่เจ้าฝากไว้ครับ
ค่ะ ค่ะเพลงนี้มันได้มายังไงที่มาที่ไปเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม ก็น้องชายน้องไนท์บังคับผมว่า
ถูกบังคับถูกบังคับ
พี่ต้องแต่งบังคับใช่โดนบังคับเลยว่าต้องให้เสร็จภายในหนึ่งอาทิตย์นะเหมือน feel มาเนี่ยน้องอยากทำดนตรีไงแต่ไม่รู้จะตั้งโจทย์เพลงอะไรก็เลยเฮ้ยคิดกันว่าเป็นต้องเป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก
อืม ค่ะ ค่ะ
เกิดคนมีคู่แต่ว่าอาจจะอยู่กันไปสักพักแล้วเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองตัดพ้อตัวเองว่าเอ๊ฝันที่เราสร้างให้เธออยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีอะไรทำให้เขาได้หรือเปล่า
ค่ะ
เกิดความ น้อยใจนิดๆครับ
อืม เพลงนี้ยังไงแต่งเอง
แต่งเองครับจาก feel งัดอารมณ์เก่าๆความเศร้าเก่าๆสมัยวัยรุ่นเงี้ยสมัยเป็นนักเรียนก็งัดมาใช้แล้วก็แต่งเสร็จเลยภายในวันเดียว
ค่ะ อ๋อวันเดียวเลย
ครับ วันเดียวแล้วก็คือรวมๆก็คือภายในอาทิตย์ก็คือเรียบเรียงมันเสร็จหนึ่งอาทิตย์พอดี
แล้วแล้วร้องยากไหมแต่งเองร้องยากไหม
อืมตอนแต่งอะไม่ยากหรอกแต่พอร้องจริงเข้าห้องอัดอะยากมากเพราะมันต้องใช้เสียงสูงใช้หลบเสียงมากเลยครับเพลงนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่อยู่นำอายสู่ไปนำกัน คันเฮ็ดไปบ่ได้จังฝัน ของเจ้านั้นสิยังฮัก บ่นอ อะไรประมาณนี้
ตอนแต่งไม่ได้คิดถึงตัวเอง
ใช่ไม่ได้คิดถึงครับเอาแต่อารมณ์ <laughs> ปล่อยไปได้หนึ่งเดือนกว่าครับก็มีทั้ง เอ็ม วี ทำกันเองเลย
อืม
นะครับกับรุ่นน้องที่โรงเรียนก็ก็กับน้องนายพงศพัฒน์ด้วยเนื้อเรื่องก็ประมาณว่าพระเอกนางเอกเป็นคู่ที่แบบไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ยากจนเงี้ยโดนคนร้ายฉุดปล้นปล้นเอาเงินอ่าอย่างเงี้ยก็เหมือนหมดเนื้อหมดตัวไอ้ผมเนี่ยเป็นเพื่อนพระเอกนะ
ค่ะ ค่ะ
รับบทเป็นพลเมืองดีนะ
เออ
ช่วยพระเอกคือหลังจากพากลับมาที่ที่บ้านนะครับก็เหมือนนางเอกมาประคองช่วยดูแลเงี้ยแต่พระเอกแบบ ไล่นางเอกออกเหมือนน้อยใจครับออกไปจากชีวิตเราซะอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนน้อยใจตัวเองจะฆ่ากระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่ผมไม่ช่วยอีก
อืม เออทำเป็นคนดี
ใช่ใช่ ใช่เป็นคนดีก็ทำด้วยแบบอยากลองใหม่ๆครับอยากลองหาประสบการณ์ทำด้วยตัวเอง เอ็ม วี รับรองซึ้งแน่นอนครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับซอยเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากไปเบิ่งใน YouTube เบญจาโปรเจกต์โก้เบญจภัทรกับเพลงฝันที่เจ้าฝากไว้รวมถึงมีซิงเกิลก่อนหน้านั้นด้วยนะครับเป็นเพลงช้าก็คือหวงหลายจนหายจ้อยอันนี้ก็เพลงแบบน้อยใจแล้วขี้หวงขี้หึงแฟนหนีจากไปเลย
อืม อืม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับ บ่ต้องอายดอกเด้อน้อง อันนี้เป็นกลอนลำทำนองลำเพลิน น้องไนท์พงศพัฒน์เป็นคนแต่งให้ครับ แล้วก็ล่าสุดฝันที่เจ้าฝากไว้มีทั้ง เอ็ม วี เส้นเรื่องเส้นร้อง ไปชมไปดูได้ครับ รับรองซึ้งแน่นอน
ใครที่ชอบเพลงช้าๆ ซึ้งๆ อกหักรักคุดแล้วก็อย่าลืมตามไปหาชมหาฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย